เพื่อนก็บอกให้พอได้แล้วแต่ก็ยังไม่ฟังจะให้ทำยังไงได้ก็ก็ยังรักมันอยากจะลืมแต่ก็ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันคืนนี้แค่อยากจะเมาให้ลืมเรื่องของเราเพื่อนก็บอกให้พอได้แล้วแต่ก็ยังไม่ฟังจะให้ทำยังไงได้ก็ก็ยังรักมันอยากจะลืมแต่ก็ไม่ จะเมาให้ลืมเรื่องของเราก็พอจะรู้ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ก็คนมันคิดไปแล้วจะให้ทำยังไงเธอเดินมาให้ควาหวังฉันทำไมสุดท้ายแล้วฉันก็ไม่อยากทำอะไรจะ <30 years. S 1> ไปไดีหรือเปล่าช่วงนี้ผมไม่ได้ข่าวทุกคำที่เธอนั้นกล่าวผมจะได้ เรื่องราวคิดถึงวัน,วนเวลาที่เราเคยอยู่ด้วยกันคิดถึงวันนั้นเธจะมันดีไหมยังจะมันดีไหมคนดีพยายามจะลืมให้ตายแต่มันก็ยังทำไม่ได้ทุกข้อความที่ส่งให้ไปผมพิมพ์เองไม่ได้กบมันใครสิ่งที่ให้ไปมันไม่ใช่ความจริงใจยังคงหวังว่าเธอจะกลับมาถึงแม้ว่าเธอจะไปอยู่กับใครคิดทุกครั้งที่ผมนอนหลับตาพอตื่นขึ้นมาก็เห็น จะให้ทำยังไงได้ก็กูยังรักมันอยากจะลืมแต่ก็ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันคืนนี้แค่อยากจะเมาให้ลืมเรื่องของเราเพื่อนก็พอให้พอได้แล้วแต่ก็ยังไม่ฟังจะให้ทำยังไงได้ก็กูยังรักมันอยากจะลืมแต่ก็ไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันคืนนี้แค่อยาจะเมาใหลื 脸空了。<noise> <noise> <noise>